สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดย์ครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกัน ในแบบฝึกหัดอจทป .4 หน้าที่ 76 นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้หน้า 76 ก็เป็นข้อ 4 ใหญ่ค่ะเขาบอกว่าให้เราสืบค้นความหมายของสำนวนที่กำหนดแล้วแต่งประโยคจากสำนวนนั่นเองนะคะก็จะมีสำนวนทั้งหมด 5 สำนวนด้วยกันเนาะแล้วเราก็จะไปหาความหมาย เสร็จแล้วก็จะนำมาแต่งประโยคนั่นเองนะคะอ่ะไปดูกันที่สำนวนแรกค่ะ ตีตนก่อนไข้ใช่ไหมตีตนก่อนไข้หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ ความหมายของเขาคืออะไร ความหมายของเขานะคะก็คืออาการที่กังวลทุกข์ร้อนก็คืออาการกังวลไปก่อนนั่นเองนะคะ ตีตนไปก่อนไข้อะไรอย่างเงี้ย กังวลทุกข์ร้อนหรือหวาดกลัวนะคะ หรือหวาดกลัว ในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นนั่นเอง ใน เรื่อง ที่นะคะ ในเรื่องที่ ยังไม่เกิดขึ้น ยังไม่ เกิดและขึ้นมาเลยนะคะ แต่เราก็ตีตนก่อนไข้ไปแล้วเนาะ ทีนี้มาแต่งประโยคกันค่ะ แต่งประโยคเราก็จะได้ออกมาเป็นแต่งประโยคแล้วก็อ้างอิงจากสำนวนเนาะ ความหมายของเขาเป็นยังไง เราก็แต่งประโยคให้ไปในทางนั้นนะคะ ประโยคของเราจะออกมาว่า ถ้าเรื่องยังไม่เกิดขึ้นอ่ะ ถ้าเรื่องยังไม่เกิดขึ้น ยังไงต่อ เธออย่าเพิ่งตีตนก่อนไข้เลยอ่ะแบบนี้ก็ได้นะคะ เธอ อย่าพึ่ง เธออย่าพึ่ง ตีตน ตีตน ก่อน ไข้เลย นั่นเองนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาข้อที่ 2 สำนวนที่เขาให้มาก็คือสำนวนที่บอกว่าก่อร่างสร้างตัว ก่อร่างสร้างตัวเนี่ยหมายถึงอะไร ก่อร่างสร้างตัวหมายถึงอาการ ตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะ ตั้งเนื้อ ตั้ง ตัว ได้เป็นหลักเป็นฐานนะคะ ได้เป็น หลัก เป็นฐาน คืออะไร คือเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรประมาณนั้นนะคะ ตั้งตัวได้แล้วประมาณนี้นั่นเอง ทีนี้มาแต่งประโยคกันนะคะ แต่งประโยคออกมาได้ว่า พี่สาวกับพี่เขยของเขากำลังช่วยกันก่อร่างสร้างตัวให้มีฐานะดีแบบนี้ก็ได้นะคะต่อมาประโยคที่3สำนวนที่3ใช่ไหมก็คือปิดทองหลังพระนั่นเองนะคะปิดทองหลังพระเนี่ยหมายถึงอะไรความหมายของเขาก็คือการทำความดีค่ะ ปิดทองหลังพระก็คือทำความดีแต่นะคะแต่ว่าทำไงอยู่ไม่ได้รับการยกย่องนั่นเองเพราะว่าปกติแล้วนะคะคนเราเนี่ยเขาจะปิดทองที่บริเวณหน้าพระพุทธรูปใช่ไหมแต่ว่าคนที่ปิดทองหลังพระเนี่ยเขาก็จะไม่ได้รับการยกย่องเพราะว่าไม่มีใครเห็นว่าเขาไปปิดทองที่ด้านหลังนั่นเองนะคะ อ่ะมาถ้าแต่งประโยคปิดทองหลังพระจะแต่งว่าอะไรแต่งได้แบบนี้ค่ะ เขาทำความดีนะคะแต่ไม่มีคนรู้เห็นเหมือนกับปิดทองหลังพระนั่นเองต่อมานะคะสำนวนที่4หามรุ่งหามค่ำหมายถึงอะไรหามรุ่งหามค่ำนะคะก็หมายถึงตลอดวันตลอดคืนหมายถึงทั้งวันทั้งคืนนั่นเองนะคะหามรุ่งนะคะแล้วก็ยังมาหามค่ำอีกนะคะ หามรุ่งหามค่ำคือตลอดวันตลอดคืนอ่ะแต่งประโยคค่ะแต่งประโยคออกมาเป็นผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้น ทำงานนะคะทำงานหามรุ่งหามค่ำถามว่ามันดีไหมดีนะคะหามรุ่งหามค่ำแต่ว่าก็ควรมีเวลาพักบ้างอะไรบ้างแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะโอเคอันนี้คือประโยคต่อมานะคะสุดท้ายสำนวนที่5คือเจ้าไม่มีศาลเจ้าไม่มีศาลหมายถึงอะไรนะคะศาลเจ้าเจ้าศาลอะไรแบบนี้ใช่ไหมศาลเนี่ยนะคะก็คือ เขาเชื่อกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสถิตอยู่ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเจ้าไม่มีศาลก็คือจะหมายถึงว่าประมาณว่าผู้นะคะผู้ที่ ไม่มีนะคะผู้ไม่มี ที่อยู่อาศัยนั่นเองผู้ไม่มีที่อยู่อาศัย เป็นหลักเป็นแหล่งประมาณนั้นนะคะเจ้าไม่มีศาลไงก็เลยต้องล่องลอยไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะคะเขาก็เลยบอกว่าเหมือนคนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งเลยแต่งประโยคกันนะคะแต่งประโยคก็จะได้ออกมาเป็น เขา เป็นคนเร่ร่อนค่ะแน่นอนว่าคนที่ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าคนเร่ร่อนถูกต้องไหมเขาเป็นคนเร่ร่อน เหมือนอะไร เหมือนเจ้าไม่มีศาลแบบนี้นั่นเองนะคะ เหมือนเจ้าไม่มีศาล โอเคเรียบร้อยนะคะในหน้าที่76ก็มี5ข้อย่อยเพียงเท่านี้ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่77สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย